วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังลูกเกดนะคะ หรือแควนเบอร์รี่นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนะคะ แป้งขนมปังนะคะ ไข่ไก่ค่ะ นมผงนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็ยีสต์นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ นมสดนะคะ เนยค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ส่วนนี่เป็นลูกเกดที่เราหมักไว้ หรือแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ข้ามคืนไว้ น้องเขาก็จะพองๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เราไปดูกันที่โถตีกันเลยนะคะ เราก็ใส่ของแห้งไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ นมผงนะคะ จากนั้นเปิดเครื่องค่ะ ไข่ไก่นะคะ2ฟอง ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนมจืดนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนยเหมือนเดิมนะคะ ส่วนยีสต์กับเกลือเรายังไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ รออีกสักครู่ จากนั้นเราก็ใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะ พอยีสต์เขาเข้าที่แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราเช็คแป้งโดของเราดูนะคะ ว่าขึ้นฟิล์มหรือยังนะคะ นี่นะคะ เราไปดูกันต่อที่โต๊ะนะคะ พอนำออกมาแล้วค่ะ แล้วก็มานวดให้เขาคลายตัวสักเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเรามาตัดแป้งแบ่งก้อนละ 70 กรัมนะคะ ประมาณ 70 ถึง 75 ประมาณนี้นะคะ เราก็คลึงเขาให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้คลึงนะคะ คลึงให้เขาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เตรียมใส่ไส้นะคะ นี่เป็นลูกเกดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราใช้เป็นพิมพ์บัตเตอร์เค้กนะคะ นี่ทาเนยไว้แล้วนะคะ ขอโทษนะคะ มีเสียงฝนรบกวนนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เก็บมุมตะเข็บเขาให้ดีๆมิดชิดนะคะ ไม่งั้นเขาจะรั่วนะคะ นี่นะคะ เลยนะคะ หรือจะขึ้นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ นำลูกเกดมาใส่ เหมือนขนมปังไส้นะคะ แล้วก็ ปิดตะเข็บเก็บมุมดีๆนะคะ แล้วก็วางเขานะคะ เราใส่พิมพ์นึงสัก2ก้อนก็ได้นะคะ แล้วก็รอพักไว้ให้เขาขึ้นฟูนะคะ นี่นะคะ พอเขาขึ้นฟูได้ขนาดนี้เราก็พอใจ แล้วนะคะ แล้วก็วอร์มเตาอบไว้ที่ 160ถึง180 องศานะคะ แล้วก็จะนำเขาเข้าอบนะคะ เดี๋ยวรอมาดูกันนะคะ มาลองแกะก้อนใหญ่ดูสักชิ้นนะคะ